10 ท่าพิลาทิสกระชับหน้าท้องแบบที่นอนทำได้ทั้งหมดเลยค่ะท่าในวันนี้นะคะเป็นท่าง่ายๆ นอนทำได้เลยค่ะ ไม่ว่าเราจะนอนแล้วก็เล่นมือถือนะคะ หรือว่าดูทีวีทำตามคลิปนี้ได้สบายๆเลย แต่สิ่งที่คุณจะได้นะคะ จากการทำตามคลิปนี้เนี่ยก็คือหน้าท้องของคุณค่ะจะกระชับขึ้นจะ firm ขึ้นนะคะ เพราะว่าพิลาทิสเนี่ยใช้แกนกลางลำตัวค่อนข้างที่จะเยอะ มันจะต่างจากการออกกำลังกายแบบทั่วไปนะคะ ก็อยากให้ทุกคนลองดูค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าพร้อมนะคะ เราไปบนเสื่อกันเลยค่ะ ค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับท่าแรกนะคะ เราจะเอา เข่านะคะ ตัว ไหล่ ในแนวเดียวกัน จากนั้นก้มลงไปนะคะ โดยที่ ไหล่ของเราค่ะ ตรงกับศอก แล้วก็ตรงกับข้อมือนะคะ ท่านี้ท่าแรกนะคะ ให้เราโก่งตัวค่ะ เป็นท่า cat and cow นะคะ หายใจเข้า หายใจออกตอนแอนแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามีทั้งหมด 10 ท่านี่ก็คือท่าแรกของเราวันนี้ค่ะ หายใจเข้า หายใจออก เวลาที่เรางอตัวเกร็งหน้าท้องนะคะ โก่งตัวเยอะๆเลย ปลายนิ้วชี้ไปข้างหน้า ห่างเท่าไหล่ของเรานะคะ ท่านี้วอร์มหน้าท้องไปด้วย แล้วก็วอร์มหลังไปด้วย ทุกคนรู้ไหมคะว่ากล้ามเนื้อหลังกับหน้าท้องเนี่ยมันต้อง balance กัน หลายคนเล่นแต่หน้าท้องไม่เคยเสริมกล้ามเนื้อหลังเลย ตรงนี้นะคะ เพราะเป็นกล้ามเนื้อที่มัดตรงข้ามเนี่ย เราต้องแบบว่า ให้เกิดความ balance ทั้งสองมัดนะคะ ขออีก5ทีค่ะ หายใจเข้า หายใจออก 1หายใจเข้า หายใจออก 2หายใจเข้าค่ะ หายใจออกทางปาก 4นะคะ เข้า ค้าง ออกค่ะ รีเซ็ตความคิดของเรานะคะ การหายใจเนี่ย มันทำให้เราผ่อนคลายนะคะ และการออกกำลังกายที่หายใจถูกต้องจะทำให้เรามีแรงในการออกแรงด้วยนะคะ ท่าแรกของเราผ่านไปแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ มาที่ table top แล้วก็เอา เท้าตรงนี้นะคะ เข่าเนี่ยบิดไปแบบนี้ แล้วก็เอียงตัวนะคะ ท่านี้ให้เอามือค่ะ วางที่บริเวณศีรษะนะคะ ประคองไว้ เดี๋ยวเราขอขยับเข้ามานิดนึงนะ ประคองไว้แบบนี้นะคะ จากนั้น twist ลงไปค่ะ แตะที่ศอกของเรา แล้วก็เปิดเกร็งหน้าท้องนะคะ ฮึบท่านี้ใครที่รู้สึกว่ามันยังง่ายไปให้ทำเป็นท่า full plank แบบนี้ได้เลยเนาะแต่ถ้าไม่ไหวนะคะลงแบบนี้ได้เลยค่ะ3 ทีนะคะ เดี๋ยวเราจะทำทั้งหมด8 ครั้งค่ะหายใจเข้า หายใจออกเปิดตามองตรงข้างหน้านะคะ หายใจเข้ามาต่อค่ะแล้วก็หายใจออก อีก4 ครั้ง หายใจเข้ามา หายใจออก อีก3 ทีค่ะหายใจเข้า และหายใจออก อีก2 ทีนะคะ ฮึบ ออกแรงที่ไหล่ด้วย สุดท้ายแล้ว เยี่ยมเลยค่ะค้างไว้นะคะจากนั้นค่ะให้เอาเนี่ยขยับมานิดนึงนะเอามือของเรานะคะ ยกขึ้นไปแบบนี้เอียงไปข้างๆค่ะ8 ทีนะคะเกร็งหน้าท้องเหมือนกัน2เกร็งหน้าท้องไว้นะคะเปิดไหล่เยอะๆเลย ตามองตรงนะคะ ใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องของเราเกร็งไว้ เปิดไหล่นะคะ อีก3 ทีค่ะ ฮึบ อีก2 ทีเกร็งไว้นะ อย่าให้ตัวส่ายไปมา สุดท้าย โอเคทีนี้นะคะเราก็จะสลับข้างกันค่ะมาอีกข้างหนึ่งนะ เหมือนเดิมเลย เป็นท่าแพลงนะคะแพลงที่เอาเข่าวางข้างหนึ่งไหล่ตรงกันนะคะรอบนี้ ถ้าพร้อมนะคะ หายใจเข้า หายใจออก8 ทีค่ะ เปิดอกเยอะๆนะคะเกร็งหน้าท้อง แรงของเราตอนนี้นะคะจะลงที่3 จุดนะ1 2แล้วก็เกร็งหน้าท้อง อีก3 ทีค่ะ เป็นไงคะนิ่งๆนะ ฮึบ สุดท้าย หายใจเข้า หายใจออก เยี่ยมเลยค่ะทีนี้ ยกแขนขึ้นนะคะ แล้วก็เอียงตัว8 ที1 2เอียงไปฮึบ3ท่านี้เราจะรู้สึกท้าทายเป็นท่าที่แบบเราอาจจะไม่ได้ทำบ่อยๆเนาะ4สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องทำตัวนิ่งๆไว้เกรงไว้ไม่จำเป็นต้องทำไวนะคะ10ท่าเองวันนี้แป๊บเดียว สุดท้ายแล้วมา ฮึบ แล้วก็มาตรงกลางนะคะโอเคเสร็จไปแล้วเนี่ย5ท่า ผ่านไปแล้วไวไหมอีกครึ่งหนึ่งนะคะ เราจะนั่งลงบนเสื่อค่ะ จากนั้นนะคะมือยื่นไปข้างหน้า แล้วก็เอียงตัวลงไป ฮึบค้างไว้ค้างไว้แล้วก็ขึ้นมา ฮึบแบบนี้นะคะ ลงไปขึ้นมาฮึบ อันนี้เราทำไวนิดนึงได้ค่ะต้องเกร็งหน้าท้องเยอะๆเลยนะคะ4 5 6 7 8เราจะทำทั้งหมด3เซตนะคะ1 2 3 4 5 6ค่อยๆลง7และ8เซตสุดท้ายของเราค่ะพอไหมเหงื่อเริ่มซึมแล้วใช่ไหมคะ1 2เราครึ่งทางแล้วนะ3 4ถ้าอยากให้ยากขึ้นยกเข่าได้นะคะ6 7และ8โอเคทีนี้นะคะค่อยๆหย่อนตัวลงค่ะ สันหลังติดกับพื้นนะคะทีละข้อลงไปที่หลังบนและแขนแตะที่พื้นยืดตัวยาวๆนะคะชันเข่าค่ะ กดหลังนะคะให้ติดกับพื้นไปเลยลองเอามือใส่ดูสิหลังเราเป็นรูไหม ถ้าเป็นรูแบบนี้แสดงว่าเราไม่ได้เกร็งหน้าท้องให้บิดตัวสะโพกนะคะบิดข้อสะโพกกดหลังค่ะ ถ้าเราอยู่ในท่านี้ได้แล้วเอามือนะคะไว้ข้างๆค่ะกับท่าที่7ของเรานะคะ ยกขึ้นมา แล้วก็เป็นท่าโทแท็บนะคะพอยเท้าด้วยกัน จากนั้นแตะไปที่พื้นนะคะ1 2ช้าๆนะ3เกร็งหน้าท้องกดหลังไว้อย่าให้มีรู4 5 6 7 8อีก2เซต1 2 3กดหลังไว้นะ4หายใจเข้า หายใจออกตอนแตะนะคะ7และ8เซตสุดท้ายแล้วค่ะ1 2เป็นไงคะหน้าท้อง3อันนี้หน้าท้องล่างดีมาก ใครที่อยากให้หน้าท้องล่าง firm ๆนะคะทำท่านี้บ่อยๆนอนดูทีวีก็ทำได้ โอเคเสร็จเรียบร้อยค่ะ3เซตนะคะ ยืดตัว เสร็จไปแล้วท่าที่7นะคะ ท่าที่8ของเราค่ะท่านี้นะคะเราจะแตะสลับนะคะเตะสลับ เอามือนะคะไว้ข้างๆค่ะ พอยเท้านะคะยกตัวครึ่งหนึ่งยกข้างบนเยอะๆเลยเพราะว่ามันจะได้เกร็งหน้าท้องของเราเยอะๆกดหลังล่างนะคะท่านี้จะทำให้หลังของเราเนี่ยไม่ลอยค้างไว้นะค้างไว้นะเสร็จแล้วปุ๊บค่ะเอามือนะคะไว้ข้างหน้าแบบนี้แล้วก็เหยียดขาออกไป เหยียดขาออกไปซ้ายขวาสลับกันค่ะ2กดหลังไว้เกร็งหน้าท้อง แล้วก็พอยเท้านะคะเป็นการ activate ในส่วนของต้นขาไปด้วยได้ทั้งหน้าท้องได้ทั้งต้นขาค่ะ7 8เยี่ยมค้างไว้ไปต่อค่ะเซตที่2 2 3ยิ่งต่ำยิ่งดีนะคะ4 5 6 7และ8ค่ะเซตที่3นะคะ ไปค่ะ สู้ๆใกล้ความจริงแล้ว2 3 4ตอนนี้หน้าท้องแบบ on fire สุดๆร้อนเผาเลยแสดงว่าเรามาถูกทางแล้ว ฮึบโอเคเสร็จเรียบร้อยนะหายืด ตัวกดหลังค่ะ วันนี้เราจะไม่ได้ใช้นาฬิกาในการจับเวลาด้วยนะคะอยากให้พิลาทิสเป็นอะไรที่ เบาๆสบายๆไม่ต้องคิดเรื่องเวลาเยอะนะคะเราใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ลุกขึ้นมาค่ะเหมือนเดิมนะคะยกตัวขึ้นครึ่งหนึ่งแล้วก็ปรบขาเข้าหากันโอเคถ้าพร้อมแล้วนะคะมาค่ะกดหลังล่างไว้นะเหมือนเดิมอย่าให้หลังลอยเด็ดขาดเลยเดี๋ยวเจ็บหลังได้นะถ้าใครที่รู้สึกว่าอุ้ยมันไม่ไหวจริงๆค่ะโค้ชดาว ยกแค่ปรบอย่างนี้เองก็พอแล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้มันจะได้ต้นขามากกว่าหน้าท้อง ถ้าอยากให้หน้าท้องให้เราเอนลงแบบนี้นะคะ ประมาณ 45 องศา 4 5 6 7 8 เซตที่ 2 1 2 5 6 7 8 เซตที่ 3 ไปค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 ค้างไว้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ยืดค่ะ โอ้โห เป็นไงคะ อันนี้คือเป็นท่าที่ 9 นะคะ ท่าที่ 10 ของเราง่ายๆเลยค่ะ ยกขึ้นคู่กัน ค้างไว้นะ เสร็จแล้วปุ๊บ ยกตัวขึ้นค่ะ 1 2 3 ท่านี้นะคะ ได้ทั้งหน้าท้องล่าง หน้าท้องบน 4 5 6 7 ครั้งที่ 8 ให้ค้างไว้นะคะ อย่าลงนะ 8 โอเค ค้างไว้ 1 2 3 4 5 6 7 8 เซตที่ 2 ค้างไว้เลยค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 โบนัส โบนัส 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ 10 ท่าของเราเป็นยังไงบ้าง burn สุดๆเลยใช่ไหม เดี๋ยวก่อนไปขอพายืดนิดนึงนะคะท่า Child Pose ค่ะ ก้มลงนะคะ จากนั้นมาที่ท่า push up ลงไป ยกขึ้นมาเป็นท่า cobra นะคะ หายใจเข้า หายใจออก กลับมาที่ท่า Child Pose จัตุรังกาลงไป แล้วก็ยกตัวขึ้นค่ะ cobra ค้างไว้นะคะ 2 หายใจ แล้วก็ดึงมาอีกค่ะ Child Pose จัตุรังกาลงไป ยกขึ้น cobra stretch หน้าท้องของเราตอนนี้นะคะ ถูกยืด ดีมาก มาค่ะ นั่งขัดสมาธินะคะ มือวาง ยืดหน้าท้องข้างๆบ้าง วันนี้มีท่าเล่นหน้าท้องข้างๆตั้งแต่แรกเลยเนาะ หายใจเข้า หายใจออกสลับข้างค่ะ ฮึบ เก่งมากนะคะวันนี้ กระชับหน้าท้องเล่นพิลาทิส mat พิลาทิสเนาะอยู่ที่บ้านไม่ต้องใช้อุปกรณ์ ถ้าชอบคลิปประมาณนี้บอกดาวนิดนึงนะ จะได้ทำเพิ่ม เพราะมีคน request มาเยอะค่ะ ดาวก็เลยแบบทำให้เพิ่มเนาะ บิดค่ะ อยากให้แก้ไขตรงไหนชอบจุดไหนนะคะ คอมเมนต์มาได้เลย ดาวจะได้ทำให้เพิ่มเรื่อยๆ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นคลิปที่ค่อนข้างใหม่สำหรับดาวเหมือนกัน ออกจาก comfort zone ตัวเองมาก ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็ บอกหน่อยนะ อยากได้คลิปประมาณไหน เดี๋ยวจะจัดให้ โอเค เสร็จแล้วนะคะ กวาดมือขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ที่มาออกกำลังกายด้วยกันวันนี้นะคะ ขอบคุณ ที่ให้ดาวเป็นเทรนเนอร์ของคุณนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบขอบคุณตัวเองด้วยเนาะที่ได้ทำสิ่งดีให้ตัวเองนะคะ เป็นการบอกรักตัวเองทุกๆวัน ให้ทุกคนแบบมีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปพิลาทิสหน้านะคะ